ปากไม่ดีเลย เดี๋ยวเพื่อนไม่มีได้
กินไปสู
น้ำนอนก็นอน
ข้างข้างนี้กำลังตกสะเก็ดออกนี่ ข้างนี้กำลังออกเห็นไหม
เฮ็ด
นี่เห็นไหมมันออกเองนี่ มันแห้งพอมันแห้งแล้วมันก็จะออกเองลอกเองเหลือแต่ข้างนี้
มือมือนี่บ่เดียดบ่รัดไหม
เหรอ
คือมือเดียดรัดเดียดรัดอยู่
บอก โอ้
เดียดก็เดียดทางเทียก็คันเหรอ
เอาพ่อหมอแตนซื้อกับเสาเดียดเนาะ
อีบีมเอาออก หัดมือขึ้น
เออติดซ้ำนี่แหละมันจังบ่นั่นติดไว้บ่ให้แมงมีตอบไม่ซื้อได้พี่น้อง
เออมีอยู่ไหมมี
อืม
ไปเลย
น่ะ
ด้วยขอกินด้วยนะ
<laughs> นี่หนู ตูรู
ไม่นั่งกับไปนะไม่นั่งกับไปด้วย
นั่งกับพลอยไหนจ๊ะ
กับพลอย
เปิดแอร์ใช่ไหมเออดีมากเปิดอย่างนี้แหละให้ยายนั่งให้ยายเล่น
ไม่ได้เปิดดูหรอกมันเป็นร้านของบ้าน
อืม เปิดเลยเปิดแอร์เล่นอยู่อย่างนี้แหละ
ก็เปิดจะเสือเลย
ได้ตัวที่เสียงเงี้ยไหน
เอาไม่ให้ช่วย
สองเดือน
ชวดเหรอ
ไปมาแล้วจ้า
น้องเพชรมาแล้วจ้า น้องเพชรมาแล้วจ้าเอาเอาแพมเพิร์ดไปข้างเดียวเด้น่ะน้องบีม
จะนั่งยายดูดิเอามาให้ยายดู
อ่า เอาเขาแง้มเดียวเห็นมั้น่ะ
มาดูยายดูแพมเพิร์สให้
เล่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 เจอจริงเจอจริงจริงเจอจริง เข้าห้องน้ำพี่บีมเป็นคนล้างก้นให้วันนี้โอ้ดีมากยายไปประชุมประจำเดือน น้องเพชรน้องพลอยอยู่กับทวดวันนี้
ยายจะเบียไปหวานปุ๋ยเขาแล
ประจำเดือนติ้
วมันแล้วจะได้กินยังไงกับเวทคุณแม่
เรื่องเงี้ย คือ
เนี่ยแต่จะเห็นยังไงแล้วกิน
มึงกินยังมื้อเช้านี่กินแกงเห็ดบ่
จัก
กินแกงเห็ดไป
แกงเห็ดน่ะ
อืมแซ่บหลายเนาะเห็ดก้อแหม แซ่บแซ่บเมื่อคืนนี่หวานหวานซะล่ะ
มีแต่เห็ดคอเห็ด
มีแต่ก้อขาวกับก้อแดงนี่แม่นั่น ไม่ค่อยเห็นแกงเมื่อคืนนี่
คือไม่ได้แกงเห็ดแต่ไข่
ไม่ใช่เห็ดตะไคร้
อ๋อมัน กี่มันแม่
กี่มันนี่นั่น กี่เห็ดก้อขาวกับก้อแดง
มีแต่กี่เห็ด
นี่
คอยเป็นคนล่างเองกับมือ
นี่
ไม่มีเห็ดตะไคร้สักดอกไม่มีเห็ดตะไคร้สักดอก
ฟ้าตาบ่ได้
อืม
อืม
ใส่ในตู้นี้
คอยเอาไปให้วัดมันว่าเอาไปจังหันมื้อเช้านี่แล้วก็ลาบหัวเอาเขามาให้เมื่อคืนนี่
อืม
เอาไปจังหันเด้อ
เขาขวาเอามันตัวไง
เออหัวก็ได้
วันในกระต้านึงพุ่น
ว่า
ไปเก็บเห็ด
ตี
ก็เลยคิดพ่อว่า
สู้ไปเก็บใส่
ปุ่นไก่ๆใช่ป่ะเมียงเลยพุ่น
เอาหนูไปทางอะไรข้างนอกอะลูกเข้ามาไหม
ค่ารถจักบาทอ่ะ
ค่ารถสองร้อย
แม่
เอามา ได้ค่ารถมา
เอาโอ้โอ้อะไรอะโอ้ เออ ขนมมาให้ยาย
คือ
เอามาให้ยายด้วย
มันหีก่อน
มันเหรอไม่มีว่าสิไปอีก กามาหันได้มาเดี๋ยวมาหนึ่งใบ
คือบ่ไป
เอาไปในปัจจุบันนี่
โอ้ คือบ่ต้องไป
ไปกินมื้อนู้นเนาะ
ป้าไก่กระดองชูก็ไป
พี่ดีจ๋า
ไก่ยังว่ามันหลายเนาะ
บ่ไก่ที่แม่ชัยภูมิออกขอนแก่นไปนี่กับมันจ่ากับมันชัยภูมิ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
มันก็บ่ไก่ดอกเฮาก็แม่นไป
กินไหมจ๊ะ
ภูกระดึงกับบ่ไก่ดิแม่ไปนี่ก็ออกชุมแพแม่นบ่
อืม
ชุมแพไปภูกระดึงก็แค่สามสิบหกโล
เออ
ที่
เออจากชุมแพไปภูกระดึงสามสิบหกโลผานกเขา
อืมอืม
กินด้วยได้ไหม
สามสิบหกโล
จำเขาไปน้ำคลองอ่ะ
เออ
อืม
อ่ะ
นี่
บ่ไก่ดิ
กินด้วยได้ไหม
จากอันขอนแก่นไปอัน
ไม่ได้ อะมันล้ำเลย
ไปฮอดอัน ถ้าขอนแก่นเขาดิไปฮอดภูกระดึงร้อยยี่สิบหกโล
ที่
ร้อยยี่สิบหกโล แล้วก็บวกเข้าไปโคกอีกประมาณห้าโล
อัน ไปจากคนนี่รถคันนั้น
ไปสิบคน
ดิ
แม่นตัวสิบคนมื่อนี้เขาไปหกเจ็ดคนพอดี
เออเออ
เขาก็เติมน้ำมันไปพันเดียวนี่ไปกลับได้สำบาย
สำบายแล้วเนาะ
อืม มันกับประมาณทำมาหอบ้านเขาก็ร้อยกว่าเนาะร้อยกว่าสองร้อยเกือบเกือบสองร้อย
นี่เอาเฮ็ดมาอีกก็มาได้มาขายเฮ็ดอีก
อีหญิงอ่ะสันไปสันไป
อ้าวเจ้า
สันไปสิบสามคนแม่นบ่
อ่า
ไปสิบสามคนมันได้เงินสองพันหกเงินค่ารถดินี่แล้วมันขาย
อืม อืมอืม
เฮ็ดได้อีกสองพันสองพันหกหัวแม่น
จ๋า
ป้าดแม่นเสีย
อืม
เจ้าของเขา
เจ้าของเขามันจะได้ก็ให้
กินหอดอะไร จ๋า จ๋า ออกมาให้แล้วเหรอจ๋า
จ้าจ้าจ้า อี
ปากกับว่าปาก
น่ะ
ไอ้จีจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นหอดไหล
จ้าจ้า
มาชมชมชม
จ้าขนมเพชร
ขนม ขนมน้องเพชรที่ไหนลูก
ไปเอากระเป๋าให้ยายหน่อยยายขี้เกียจเดิน
ว่าจะไปกินกาแฟจอยก็บ่ขาย
ขายสั้น
ไปกินข้าวแล้วก็ที่หลับปะ
ยังไม่กินข้าวเอี่ยงน้ำนี่
เอาข้าวเที่ยงเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ก็
คอยจะได้กินของง่าย คอยจะได้กินของง่ายอยู่แม่
เอา แล้วพากินเลย
กินเมื่อเช้าไม่ยี่เตี้ยหนึ่งปลาหนึ่งเฮ็ดสละซื้อปลานั่นพระเจ้ายกย้อมา พระเจ้ายกย้ออยู่มองไปเก็บเฮ็ดนั่นน่ะไม่ได้เป็นปลาโคด
อ๋อมันไม่
ปลาโคดปลากระแยงอ่ะ
มันไม่แจ่มอ๋อ ทางนี้ค่อยแจ่ม
บักเตอร์ใส่อันใส่อันนั้น
ทางนี้ค่อยแจ่ม ทางนี้ค่อยแจ่ม เออ แจ่มแจ่ม
เบาหวานกูอันเลียดเบาหวานกู เท่าไรก็อีแต่มา
เก้าสิบห้า
เก้าสิบ
ก็เลยให้กินของหวานน้ำเพราะว่ามันไม่ไม่ถ้า
ตำก็ลอย
คนกินยาเนี่ย กินยาลดน้ำตาลอยู่แล้ว ถ้าไม่กินของหวานเลย มันก็มันจะลด
อืม
เจ้าต้องกินบ้างวันวันหนึ่งเจ้ากินครั้งเดียวก็พอของหวานอ่ะ
มึงเป็นนาง ไปเย็บทำไมแล้วมันแตก
โอ้กูก็ไหว้บักขามแล้ว
เออ ก็บายได้
เอามามาให้ยายก่อน
ท่านั่นล่ะ
ช่างช่างช่าง
ไม่ใช่ว่าขาดไปเลย
โอ้ยจะเฮ็ดจะเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ด
นี่มานี่สิโอ้
อย่าอย่าอย่า
ไม่เอา
ขาขา
บ่ดีบ่ดี
ไปกินอันนี้
อันนี้กินอันนี้อร่อยไหมลูก
เนี่ย
อืมอร่อยไหม
เ
อ่ะช่วยกินหน่อย
ปล่า
คนอ่ะผลไม้กินกันไหมไข่ต้มเอานั่นย้ายไข่ต้มเจ้ากินได้ด้วยแม่
กินแม่รู้ก็กิน
เอากระเป๋ามาให้ยายหน่อยดิ
ไอ้หนูไข่ต้มเอาเขามาให้กินได้ด้วยนั่น
กินแม่คน
เอากระเป๋ามาให้ยายหน่อยลูก
เอาเอาเอาผลไม้มาให้ยายสิลูก
มาเอากระเป๋ามาให้ยายด้วย
น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋าผลไม้มาให้ยายหน่อยได้ไหมคะ
พี่พลอยจ๋าเจ๊พลอยเอาเอากระเป๋ามาให้ยายหน่อย
กระเป๋ายายรุนอยู่ไหนนะ
อีนางมันไปกินข้าวมันสูดิ
เร็ว
กระเป๋ายายรุนอยู่ไหนนะ
ไม่ให้
ไม่ค่ะได้ไงเดี๋ยวไม่พาไปเก็บไข่
ไปเฮ็ดก้อยอยู่นี่
ไปเฮ็ดพลอย
โอ้ยนาง
อืม
เอาสิ
เอ๊ะมาไม่ได้พ่อได้เอาหลาน
งานอ้วนไร
เอากินนี่
อ้วนไรไอ้นางด่าขึ้นตุย อ้วนมันไงไอ้แขนเหรอแม่
สนุก
ด้วย
ลูกไผ่เพิ่นการเฮ็ดม้าหยังนี่นั่นเฮ็ด
คุณยายเงินคุณยายเหลือกี่บาท
นั่ง
ฮะ
พัน
คุณยายเหลือกี่บาท
ไปสี่ร้อย
ตอนนี้นะ
ไม่มีดอก
ด้วย
ไม่เปลี่ยนดอก
บ่แม่น
ตัวออก
แ
งานหมดแล้ว
อันนี้นะบ่หมื่นหนึ่ง เหลือเงินไปแต่เขาได้หักกัน ค่าเช่า
น้ำแจ๊
วันนี้ขายมันได้เหลือเงินเจ็ดพัน
ให้มาได้ไหน
มันอยู่นาขัง จ่ายค่าคนการค่าคนงานแล้วเหลือ
นั่นจะโตมัน
เจ็ดพันเอาเด็กกันหลายกัน
ก็เลยซื้อปุ๋ยสองสอบซื้อปุ๋ยสองสอบมาเป็นได้ว่า ได้เงินมาจ้าเอาไปใส่หมดเราก็เห็นน้ำมันกระเทียมกับยามัน
ก็พื้นยาเหรอเด้อ
อัน เราก็ปั่นให้น้องใส่
อาจารย์อาจารย์
จ้า
เอาปั่นให้
เพชรเพชร
บ่ได้บ่ปั่นให้ลูกสาว
อาจารย์มากิน
นะ
เพิ่นมาข่อยว่าปั่นให้ลูกสาวหลานเพิ่นเงินนาน
กี่ตุด
เจ้ามาหายตัวจะใส่เขาว่า ถ้าเขาจะบอกว่า ย้ายกับสมบัติ
ยาย
เลย
ข่อยสิให้อยู่
แม่
ข่อยเลยว่า
ช่วย
ให้อยู่นี่
ให้เพชร